สวัสดีค่ะ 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 วันนี้มาในหน้าแบบใหม่นะคะ Hello ปากนิดจมูกหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะทุกคน วันนี้เรามาในรูปแบบหน้าใหม่นะคะฮิฮิฮูฮูอ้าวหายไปแล้ว Hi ขอกลับไปเลือกก่อน สวัสดีค่ะ ดีครับว่าจะ <laughs> มีคนบอกน่ากลัว ใช่ พี่เป็นเอเลี่ยน สวัสดีฮะ ไม่มีอะไรทำเลยทุกคน ทำอะไรดีนะ ทำไปหมดทุกอย่างแล้ว อุ๊ย อันนี้ขาวเวอร์ อันนี้ก็น่ารัก นี่อันนี้ขาวมาก นี่เป็นสาวเกาหลีนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ <laughs> กลับมาหน้าเดิมแล้วค่ะทุกคน กลับมาเพลงเดิมแล้ว <laughs> ทำหน้าได้ที่ฟิลเตอร์นี้เลยครับ สวัสดีฮะ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ ขอบคุณค่ะ ดูละครย้อนหลังพี่เล่นทุกวันเลย ขอบคุณฮะ กลับมาหน้าปกติแล้วนะคะทุกคน เนาะอันนี้หน้าเนียนเหมือนกระดาษเลยทุกคน หน้าเหมือนแบบ ไม่มีรูขุมขน อยู่บ้านครับ อยู่บ้าน เดี๋ยวค่อยพับก็ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูอะไรดีคะเชฟ เชฟเป็นยังคิดไม่ออกเลยค่ะ มีเมนูอะไรแนะนำไหมคะ เมื่อวานเชฟก็โดน ให้ทำ แกงเต้าหู้อ่อนไปอีกหนึ่งรอบครับ <laughs> ฟิลเตอร์ค่ะทุกคน <laughs> ฟิลเตอร์มันแบบ ไอ้นี่มาก ชุดมังกรร้อนนะฮะ ช่อง YouTube เหรอคะ ช่อง YouTube น่าจะยากนะคะ เพราะว่ามันต้องมีเวลาทำคอนเทนต์นิดนึง ไม่ได้ทำค่ะ ทำแต่ฟันอย่างเดียว ผมยาวมากเลยแล้วอุ้ยอย่าเพิ่งตัดเลย ขอบคุณมาก หลายคนเลยฮะ อยากดูละครรหัสริษยา อยากไปถ่ายเหมือนกันค่ะตอนนี้ ว่างมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่เพื่อน พี่เพื่อนอายุเท่าไหร่ พี่เพื่อน น่าจะสิบสี่หรือสิบห้าเนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจ ฮัลโหล พี่เพื่อน พี่เพื่อนอายุเท่าไหร่นะ
สี่สิบห้า
สิบสี่จะสิบ หวานหวาน เพื่อนจะสิบห้าตอนพฤษภาคมนี้ค่ะ ขอบคุณ ทุกคนอยู่บ้านทำอะไรกันบ้างคะ สิงสปายังถ่ายทำไม่เสร็จเลยค่ะ กำลังถ่ายทำอยู่ฮะ สวัสดีค่ะ เลย นอนอย่างเดียว เดี๋ยวเพื่อนอะอย่างเดียว ขอบคุณค่ะ เพิ่งเพิ่งอัพ TikTok ไปค่ะเมื่อกี้ ดูซีรีส์อะไรคะ พี่เพื่อนเล่น ไอ จี ไหมคะ เพื่อนเล่น ไอ P U R N underscore ครับผม พี่เพื่อนเล่น TikTok ครับ อากาศร้อนมากค่ะ เหมือนว่ามีมรสุม อะไรนะ อะไร อะไรอ่ะ ที่มันมีเขาบอกว่ามีมรสุม ไม่แน่ใจจำไม่ได้ โอ้ทำงานทุกวันเลยเหรอคะ อยุธยาฝนตกแรงมาก โอ้ดีเลยค่ะฝนตก อยากให้ฝนตกบ้าง ทำอะไรอยู่คะ นอนฮะ อยากดูขิงก็ราข่าก็แรงเรียรัน ได้เลยครับ จับไปเลยที่บักกะบู นี่ค่ะ ว่าใส่ฟิลเตอร์หรือเปล่า เนี่ย ตาสี เว้ย ตาสีฟ้า ใช่เลยค่ะ ไปไหนเลย ใช่ค่ะ อันนี้ ค่ะ อันนี้พี่พลอยก็เตอร์นะคะ เล่นนะคะ ไม่มีอะไรทำเลย เหมือนใส่ฟิลเตอร์แล้วมันจะ สะดุดนิดนึงนะคะ อ่าริษยาเหรอคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ พักกองอยู่ก็เลย ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ดูปีนี้ไหมนะคะ ทำตาหวานนะคะ โอ้ย พี่ทรายสวัสดีค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ คนดีเป็นยังไงบ้างคะ ไม่เห็นเลย อันนี้ก็นอนทับน้องค่ะ นอนทับน้องอยู่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย